น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จะขอนำเสนอในหัวข้อตำแหน่งการจัดวางหิ้งพระในบ้าน ก่อนที่จะรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ้านแต่ละหลังย่อมมีหิ้งพระหรือมากกว่านั้นอาจจะมีหิ้งเทพ หิ้งรูปบรรพบุรุษและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ แต่ก็ยังพบปัญหาว่าหลายคนคงไม่ทราบว่าควรจะจัดหิ้งพระไว้บริเวณใดของบ้าน จึงจะเหมาะสมเป็นมงคลกับชีวิต รวมไปถึงอาจจะเผลอวางหิ้งพระผิดที่ผิดทางจนเกิดความไม่เป็นมงคลได้ ดังนั้นจึงรวบรวมคำแนะนำเรื่องราวการจัดหิ้งพระให้เหมาะสมและเป็นมงคลต่อเจ้าของบ้าน หิ้งพระเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูป ซึ่งเป็นวัตถุมงคล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในบ้าน ไม่ว่าจะทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ หรือย้ายเข้าบ้านใหม่ ก็จะมีพิธีเชิญพระพุทธรูปเข้าบ้านตามความเชื่อของแต่ละบุคคล ดังนั้นสถานที่จัดวางหิ้งพระ หรือตั้งหิ้งพระก็ควรจะเลือกที่ตั้งอันเหมาะสม โดยมีหลักการดังต่อไปนี้ 1. ตั้งอยู่บนที่สูง สะอาดสะอ้าน สาเหตุที่ต้องเลือกตั้งหิ้งพระสูง หรือเหนือศีรษะในที่นี้ อาจจะตั้งอยู่บนชั้นสองของบ้าน เนื่องจากเป็นวัตถุเสริมสิริมงคล จึงไม่ควรอยู่ในระดับต่ำ ให้คนในบ้านเหยียบย่ำ อีกทั้งการตั้งอยู่ในตำแหน่งดังกล่าว ยังเป็นการแสดงออกถึงความเคารพต่อพระพุทธรูปนั้นด้วย หากใครอยากติดหิ้งพระไว้บนฝาผนังบ้าน แนะนำว่าควรอยู่สูงจากพื้นอย่างน้อย 5 ฟุต ที่สำคัญบริเวณนั้นต้องไม่อยู่ในมุมอับ และมีไฟส่องสว่างเห็นชัดเจน ทั้งนี้ทั้งนั้นควรจะพิจารณาความสูงของหิ้งพระจากความสะอาดของผู้ที่จะถวายเครื่องสักการะ หากเป็นผู้สูงอายุควรติดตั้งให้สูงในระดับที่เอื้อมถึง ไม่ควรต้องใช้เก้าอี้ปีนขึ้นไปวางดอกไม้ ธูป เทียน ควรเลือกอยู่ในระดับศีรษะที่เหมาะสม 2. สถานที่จัดตั้งหิ้งพระต้องไม่รกรุงรัง เปิดโล่ง บริเวณที่ตั้งของหิ้งพระ จะต้องอยู่ในตำแหน่งที่เปิดโล่ง ไม่รกรุงรัง มีกองขยะอัปมงคลอยู่ใกล้ๆ เพราะนอกจากจะบ่งบอกถึงความไม่เคารพแล้ว ยังอาจจะเป็นการเพิ่มพลังงานที่ไม่ดีเข้ามาสู่ในบ้าน 3. เลือกตั้งหิ้งพระในตำแหน่งที่สงบ หิ้งพระควรตั้งอยู่ในตำแหน่งที่สงบ ไม่มีเสียงรบกวน หรือเสียงจอแจ ดังนั้นจึงไม่ควรตั้งหิ้งพระบริเวณประตูเข้าออก นอกจากจะเป็นจุดที่มีคนเข้าออกอยู่ตลอดเวลา ซึ่งในทางฮวงจุ้ยอาจจะส่งผลให้ผู้ที่อยู่อาศัย พบแต่ความวุ่นวาย หรือแม้แต่ใต้คานประตู หน้าต่างก็เช่นเดียวกัน และนอกจากนี้ วันนี้เราก็ได้นำทิศทางในการจัดตั้งหิ้งพระที่ถูกที่เหมาะสม มาฝากทุกท่านกันนะคะ ทิศตะวันออก ทิศแห่งราชา การงานดี เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศของเศรษฐี ร่ำรวย มั่งคั่ง ค้าขายเจริญรุ่งเรือง ทิศเหนือ ไม่เจ็บ ไม่จน มีแต่สุข ความเจริญ และนอกจากนี้ก็ยังมีทิศต้องห้าม ที่ไม่ให้เจ้าของบ้านตั้งหิ้งพระอีกด้วย มาดูกันว่าคุณเกิดปีไหน และห้ามไม่ให้ตั้งหิ้งพระตรงไหนบ้าง เจ้าของบ้านเกิดปีชวด ห้ามตั้งหิ้งพระ บูชาหันหน้าไปทางทิศเหนือ เพราะจะส่งผลให้เจ้าบ้านเกิดอันตราย จนอาจจะถึงขั้นเสียชีวิต เจ้าของบ้านเกิดปีฉลู ห้ามติดตั้งหิ้งพระ บูชาหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จะส่งผลให้เจ้าบ้านเกิดการเจ็บป่วยอย่างกระทันหัน เจ้าของบ้านเกิดปีขาน ห้ามตั้งหิ้งพระ บูชาหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จะส่งผลให้ผู้หญิงและสมาชิกในครอบครัวเกิดอันตราย เจ้าของบ้านเกิดปีเถาะ ห้ามตั้งหิ้งพระไปทางทิศตะวันออก จะส่งผลให้เกิดความสูญเสีย คนในบ้านจะเสียชีวิต เจ้าของบ้านเกิดปีมะโรง ห้ามตั้งหิ้งพระบูชาหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะส่งผลให้คนในบ้านเกิดการเสียหายทั้งหญิงและชาย เจ้าของบ้านเกิดปีมะเสง ห้ามตั้งหิ้งพระบูชา หันหน้าบูชาไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ เพราะจะส่งผลให้คนในครอบครัวมีแต่ความยุ่งยากที่สุดจนหาความสงบสุขไม่ได้ เจ้าของบ้านเกิดปีมะแม ห้ามตั้งหิ้งพระบูชา หันหน้าไปทางทิศใต้ จะส่งผลให้เกิดเรื่องราวอัปมงคลขึ้นภายในบ้าน เจ้าของบ้านเกิดปีมะแม ห้ามตั้งหิ้งพระบูชาหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ เพราะจะส่งผลให้ครอบครัวเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นอย่างไม่คาดฝัน เจ้าของบ้านเกิดปีวอกห้ามตั้งหิ้งพระบูชาหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ เพราะจะส่งผลให้เกิดเรื่องร้ายๆกับสมาชิกเพศชายในครอบครัว เจ้าของบ้านเกิดปีระกา ห้ามตั้งหิ้งพระบูชาหันหน้าไปทางทิศตะวันตก เพราะจะทำให้เกิดความทุกข์โศกมาเยือนในครอบครัวจนต้องร้องไห้อยู่เสมอ เจ้าของบ้านเกิดปีจอ ห้ามตั้งหิ้งพระบูชาหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เพราะจะส่งผลร้ายให้สมาชิกในครอบครัวอย่างมากถึงขั้นเสียชีวิตได้ เจ้าของบ้านเกิดปีกุล ห้ามตั้งหิ้งพระบูชาหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เพราะจะส่งผลให้เกิดเรื่องร้ายๆในครอบครัวอยู่ตลอดเวลา เสียเงินเสียทอง ขึ้นโรงขึ้นศาล ตามคติความเชื่อของผู้เฒ่าผู้แก่คนโบราณ จำเป็นที่จะต้องหันหิ้งพระไปทางทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือและทิศเหนือ สืบเนื่องจากทิศเหล่านี้เป็นอิริยาบถในการนั่งสมาธิของพระพุทธเจ้า และเมื่อรู้ถึงสถานที่ ทิศทาง ตำแหน่งในการตั้งหิ้งพระ อันนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคล เราก็มารู้จักจุดอัปมงคลที่ไม่ควรนำหิ้งพระมาตั้งเป็นอย่างยิ่ง เพราะจะมีความเชื่อว่าจะนำพลังงานที่ไม่ดีเข้าสู่ตัวบ้าน ส่งผลให้คนในบ้านพบเจอแต่เรื่องที่ไม่ดี 1. ห้องน้ำ ห้องน้ำเปรียบเสมือนสถานที่ปลดทุกข์ ดังนั้นจึงไม่ควรนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปตั้งไว้ในบริเวณดังกล่าว ประกอบกับของอัปมงคล ตามหลักฮวงจุ้ย ถือว่าเป็นธาตุไฟ ห้องน้ำเป็นธาตุน้ำ หากอยู่ด้วยกันจะนำความพินาศมาให้ 2. เหนือประตู แม้ว่าบริเวณประตูจะเป็นที่สูงก็ตาม แต่สาเหตุที่ไม่ควรวาง เนื่องจากตามหลักฮวงจุ้ย มีความเชื่อว่าจะทำให้พลังงานดีหลุดลอยออกไป 3. คานบันได ขึ้นชื่อว่าคานบันไดก็บอกได้ว่าไม่ควรนำของที่เป็นมงคลไปตั้ง เพราะจะเป็นการกดทับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 4. เสาลอย เสาลอยมีความเชื่อว่า บ่งบอกถึงสิ่งที่ไม่มั่นคง ถาวร ดังนั้นจึงไม่ควรนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปตั้ง และเรื่องราวทั้งหมดนี้ ก็คือตำแหน่งในการจัดวางหิ้งพระในบ้าน อันนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลให้แก่คนที่อยู่ในครอบครัว และจุดอัปมงคลที่ไม่ควรนำหิ้งพระมาตั้งไว้เป็นอย่างยิ่ง เพราะมีความเชื่อว่าจะนำพลังงานที่ไม่ดีเข้าสู่ตัวบ้าน และทำให้คนที่อาศัยอยู่ในบ้านเกิดสิ่งไม่ดี และไม่เป็นมงคลได้ นี่เป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ
ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาของข้อมูลดีๆ ที่ได้นำมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานและสะพานบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุดท้ายนี้ ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่าน ให้มีความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ